ก็สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่เอาบองปูนสระเสรยิงกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียนะคะ นานแล้วนะคะ แม่ไม่ได้อัปเดตเลยเอ่อก็ไม่ค่อยได้ลงต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้ เป็ดแม่เพิ่งเริ่มกลับมาไข่วันละสี่สิบฟอง สี่สิบสองสูงสุดสี่สิบสี่เออสูงสุดสี่สิบหกนะคะ มีเป็ดหกสิบกว่าตัวมันมันหยุด อย่างที่พี่น้องนะเลี้ยงเป็ดไข่มันจะมีระยะเวลาที่มันหยุดไข่ไปหลายเดือนเลยไข่แต่ได้ไข่น้อยนะบางคนอาจจะไม่ได้ไข่เลยนะคะแต่แม่ยังได้ประมาณตอนนั้นยี่สิบกว่าก็เท่ากับว่ามันก็เจ๊งแล้วแหละนะพี่น้องนะ เลี้ยงเป็ดไข่ก็ต้องทำใจเราก็ ไม่ได้ ให้อาหารลดนะคะให้อาหารปกติเหมือนเดิมนะคะ ยังคงกินเก่งเหมือนเดิมนะคะวันนี้ดู วันนี้ก็เลยถ่ายให้ดูว่า ยังเป็นวันที่สามนะคะที่น่าจะได้ ไข่ประมาณสี่สิบฟองขึ้นนะคะดูคร่าวๆนะคะ อากาศมันเป็นอากาศมันมีผลด้วยนะคะแล้วก็ ปัจจัยเยอะค่ะที่ข้อก็จะชื้นชื้นค่ะ แต่ก็พยายามจะ มีมุมที่ตอนเขาวางไข่ให้มันแห้งๆหน่อยค่ะ ก็ดูแลกันไปนะคะทำไมไม่หยุดเลี้ยงเอา ถ้ามันขาดทุนก็คนมันเคยเลี้ยงเนาะมันก็พูดยากก็เหมือน เหมือนเราอ่ะเคยไปกินอาหารร้านไม่อร่อยเราก็ยังไปเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่า มันไม่รู้จะไปไหนยังไงเหมือนกับเลี้ยงเป็ด ได้กินไข่ตัวเองด้วยได้ แบ่งญาติพี่น้องไปด้วยขาดทุนไปด้วยไงพี่น้องมันก็ทั้งสุขทั้งทุกข์ปนๆกันไป ก็ยังคง ยังคง ทำแต่ว่าถ้าอนาคตอาจจะไม่ได้เลี้ยงแบบประมาณหกสิบตัวนะคะ อนาคตก็คือจะลดให้เหลือน้อยลงตามธรรมชาตินะคะตามธรรมชาติก็คือหมายถึงถ้าเขาตุ๋ยก็ให้เขาตุ๋ยไปเลยนะคะแล้วเราก็จะ เหลือเก็บไว้ประมาณ สักสิบห้าไม่เกินยี่สิบตัวแค่นี้พอค่ะจะจะไม่เอาเยอะแล้วนะคะจะไม่เอาแบบห้าหกสิบตัวแล้วนะคะพอนะคะเป็นภาระนะคะภาระเยอะด้วยค่ะ อันนี้ไม่เอาถังมาก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ ไม่ตกหลายวันแล้วนะคะอาจตกก็ตกนิดๆตกนิดๆนะคะไม่ตกเยอะ ไซส์ใหญ่ก็ยังพอได้อยู่นะคะแต่ก็ใหญ่สูงสุดก็ได้แผงละร้อยหกสิบนะคะ ใหญ่สูงสุดตอนนี้ ใหญ่สวยกว่าเบอร์ศูนย์นะคะพี่น้องแต่ก็ขายร้อยหก ร้อยเจ็ดบ้างๆค่ะนานๆจะได้สักทีหนึ่ง อันนี้ยี่สิบฟองแล้วนะคะ หนึ่งสองสามยี่สิบเจ็ดฟองเข้าสู่ฤดูทำนาแล้วพี่น้องก็ แม่ก็เริ่มตัดหญ้าให้วัวแล้วนะคะ แม่ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะสัญญามันหมดแล้วก็แกยังหางานใหม่ทำไม่ได้แกยังอยากทำงานอยู่นะคะ อายุเจ็ดสิบกว่าแต่แกอยากทำงานอยู่นะคะไม่ใช่ว่า หกสิบห้าหรือหกสิบหยุดทำงานนะคะ เมื่อวานตอนเย็นมาเอาเป็ดเข้าเล้ามีเป็ดไข่ลงน้ำนะคะ เห็นขาวๆใสๆอะ ไข่ลงน้ำเฉยเลยค่ะเมื่อวานก็เท่ากับได้ สี่สิบเมื่อวานสี่สิบสองฟองนะคะ ไปเล่นเล่นแล้วก็ไข่ลงน้ำบางทีไอ้ไอ้ที่เราไม่เห็นไข่มันก็อาจจะมีผลนะคะตรงลึกๆที่เราไม่เห็นนะพี่น้อง อันนี้จะมอมแมมหน่อยนะคะ ไปไปไข่โซนที่แบบว่า เราวางถังน้ำให้เขาดื่มเขาเล่นนะพี่น้องแล้วเขาไข่ตรงไหนแล้วก็ มันเป็นนิ่มๆเนาะตอนที่เป็ดออกไข่ใหม่ๆมันก็จะเป็นเหมือนสลามเป็นก้อนนุ่มๆนิ่มๆเหลวๆพี่น้อง ไม่ถึงสามสี่วิเขาก็จะแปรสภาพเป็นของแข็งนะคะเป็นเปลือกแข็งนะคะวันนี้ได้สี่สิบสามฟองนะคะ ตอนถ้าประมาณนี้มันจะมีสายๆที่จะวางไข่อยู่นะคะถ้าเข้ามาก็เจอช่วงนี้เข้ามาเจอ ถ้าไม่ได้เข้ามาก็อีกาคาบไปกินนะคะ
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาสั้นๆ